แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบประชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทย ไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เข้าเลือดไม้มุ่งพดุงไกลไกล สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำวิไลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมี ใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาละล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยเมื่อได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ใจลอยลำ อย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชื่อนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราเราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศี
กุม จากไพ่ทาโร่ค่ะ
เป็นคำทำนายของวันที่หนึ่ง
ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศี
กุม
ก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ
ไพ่ทั้งสิบใบของคนที่เกิดราศีกุมเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ ห้าดาบ Knight of Cups Strength Page of Cups หกดาบ สองไม้เท้า The Chariot สองถ้วย เจ็ดถ้วย และสามเหรียญค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามา การไม่ลงรอยกันกับคนรอบตัว รวมไปถึงการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณเป็นนักสู้นักฝัน คุณอยากได้สิ่งใดก็ออกไปฝ่าฟันเอามาให้ได้ค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีความแข็งแกร่ง มีการบริหารจัดการเก่งไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาก็ไม่อาจทำอะไรได้ แถมยังจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีความสนุก ชอบเข้าสังคม ได้พบเจอกับคนมากหน้าหลายตา หรืออาจได้รับข่าวสารบางอย่างค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณมีการละเลยปัญหา เพิกเฉยต่อปัญหาจนบานปลายทำให้ตกอยู่ในสภาวะจำยอม หรือต้องปล่อยตัวเองไปตามน้ำค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะมีการวางแผนการต่างๆในอนาคตด้วยความกล้าหาญ คุณกล้าจะก้าวออกไปยังโลกอันไม่คุ้นเคยค่ะ ความสามารถของคุณ คุณมีความแน่วแน่มุ่งมั่นขยันทุ่มเทคุณจะทำตัวให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าม้าศึกเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณมีคนรัก มีคู่รัก มีการมอบความรักให้กันและกัน ถ้าชอบใครอยู่คุณอาจมีโอกาสสมหวังค่ะ คุณอยากที่จะมีตัวเลือกเยอะ อยากที่จะมีอะไรที่มันมากเกินจำเป็น หรือแม้มีข้อเสนอเข้ามาก็อยากให้มีมาก มี มีเยอะจนตัดสินใจไม่ถูกค่ะ ไพ่สรุปของคุณ คุณได้ไพ่สามเหรียญบอกถึงว่า คุณแสดงความสามารถออกมาให้คนอื่นเห็นเพื่อมุ่งมั่นสร้างฐานะค่ะ ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดราศีกุมลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปราศีมีนค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลบมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ ยังก็กลับคงคืนได้ชื่อแม่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจะขสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิทธิบวยชี ให้ลือลั่น ว่าละมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย